สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะ กับใบม่วงลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับผม ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 30 เดือน 8 ปี 67 เนาะ มีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยครับ วันนี้จับคู่ให้มาที่ 90 91 92 93 เนาะ 01 02 03 12 13 แล้วก็ 23 เนาะ นี่คือจับคู่เด้อ วิ่งรูดก็มี 913 เนาะ เด่นให้ที่ 9 กับ 3 รอง 1 เด้อ เด่น 9 กับ 3 รอง 1 สามตัวตรงเม็ดเดียวก็ 913 เนาะ สามตัวตรงตัดเล่นก็มี 290 แล้วก็ 210 เนาะ เบิ้ลก็มี 22 กับ 00 เนาะ สามตัวตรงจัดมาให้แล้ว 31 เอ้ย 913 290 210 123 แล้วก็ 910 เนาะ ตัวเน้นตัวไหนบ้าง เน้นให้ที่วงกลมให้สีเหลืองๆ นี้เด้อ ที่วงกลมให้แล้วก็ไฮไลท์ให้สีเหลือง เด่น 90 91 92 93 01 02 13 12 เนาะ เด่น 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เด่นให้ 9 หางเนาะ ทั้งหมดมี 10 หาง เด่นให้ที่ 8 หาง 4 5 6 7 8 เด่นให้ 8 หางเนาะ มี 90 91 92 93 01 02 12 13 แล้วก็หมดแล้วเนาะ วิ่งรูดก็ตามนี้เลยเนาะ เด่นให้ที่ 9 กับ 3 สามตัวตรง สามตัวตรงตัดเล่นก็มี 290 210 เนาะ สามตัวตรงเอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้เนาะ วินเอา จะตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้อยู่ในนี้แหละ มันมาได้บ่อยมากเลยเนาะ งวดที่แล้วก็ 8239 เนาะ มันออก โอเคครับผม ตามนี้เลยเนาะ นี่คือลาวพัฒนาใบม่วงของหนุ่มโชคเนาะครับเนาะ วันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิม ปู่ของเราเนาะ ปู่ของเราขอท่านเด้อ งวดนี้เป็นงวดที่ 12 เด้อ งวดที่ 11 ไปเข้าไปแล้ว สายด่วนแตกเนาะ 82 ให้ 28 มันชนกัน 28 สองตัวก็มา 82 เลย เลขมันก็จะมาอยู่นี่แหละครับ ไม่ไปไหน งวดที่แล้วก็ 82 ก็มาตั้งสามสี่งวดเนาะ 39 ก็มาอีกเหมือนเดิม งวดนี้ก็คำนวณได้ 39 เหมือนเดิม อาจจะมา 9339 ก็ได้เนาะ เลขลาวมันไม่แน่นอนนะครับเนาะ โอเคครับผม แคปหน้าจอเลยครับ แคปหน้าจอเลย นี่คือลาวพัฒนาเนาะ แคปหน้าจอแล้วโชคก็จะรีบไปลงให้ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ